สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะภาคเอกชนค่ะร่วมบริจาคเงินและสิ่งของแก่โรงพยาบาลศรีสะเกษเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะที่โรงแรมศรีพฤกษาลัยราชภัฏสัมมนาคารมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษซึ่งได้ตั้งเป็นศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายแพทย์ทนงวีระแสงพงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนายแพทย์ชลวิทย์เหล่าทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษคณะแพทย์พยาบาลร่วมกันรับมอบเงินบริจาคและสิ่งของจากสมาคมชาวศรีสะเกษบริจาคเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนางสาวเยาวรักษ์สันทิโลผู้ใจบุญจากอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษบริจาคเงินสด หนึ่งแสน บาทบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนมอบแอลกอฮอล์ ห้า แกลลอนหน้ากากอนามัยน้ำดื่มกาแฟ บริษัทโรงพิมพ์พานทองจำกัดมอบน้ำดื่มชนิดขวดจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ขวดน้ำดื่มชนิดถ้วย สิบ ลังบริษัทบุญล้อมคาเซ็นเตอร์ สองศูนย์หนึ่งสอง จำกัดเงินสด หนึ่งแสนหกหมื่น บาทบริษัทปิโตรเลียมคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดน้ำดื่ม สี่ร้อย แพ็คบริษัท ที โอ เอ เพนประเทศไทยจำกัดมหาชนฉากยิปซัมกันห้องสำเร็จรูป หนึ่งร้อยสิบ ชุดทั้งนี้เพื่อสนับสนุนทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษรวมถึงเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ดอกเตอร์บัณฑิตเพิ่มบุญเจ้าของบริษัทโรงพิมพ์พานทองจำกัดและกรรมการสมาคมชาวศรีสะเกษเปิดเผยว่าตนได้รับมอบหมายจากดร.วิจารณ์สิมาฉายานายกสมาคมชาวศรีสะเกษให้นำเงินจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาบริจาคให้โรงพยาบาลเพื่อนำไปใช้จ่ายในการช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และโรงพิมพ์พานทองก็ได้นำน้ำดื่มมาบริจาคด้วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาให้ได้รับรู้ว่าเราชาวศรีสะเกษด้วยกันเราไม่ทิ้งกันซึ่งนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวขอบคุณภาคเอกชนทุกภาคส่วนที่ได้นำเงินและสิ่งของมามอบในครั้งนี้พร้อมกับกล่าวว่า สำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆ ทั้งโรงพยาบาลศรีสะเกษ โรงพยาบาลราศีสไลย โรงพยาบาลกันทรลักษ์ และโรงพยาบาลพยุ เมื่ออาการดีขึ้นแล้วก็จะได้ส่งมาพักฟื้นอยู่ที่ศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ ประมาณ แปดถึงเก้า วัน เพื่อให้บวกกับที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลให้ครบ สิบสี่ วัน ตามระยะปลอดภัย สิ่งของที่ได้รับบริจาคนี้ก็จะได้ใช้หมุนกันไป คือผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านแล้วทางโรงพยาบาลทั้งสี่แห่ง ก็จะส่งผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นมาพักฟื้นที่นี่อีก ทางจังหวัดก็ไม่ได้วางใจ ก็เตรียมหาสถานที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามไว้ เพื่อมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น ก็จะได้มีที่รองรับ ซึ่งก็ได้มีภาคเอกชนสนับสนุนเตียงกระดาษมาช่วย ถ้าผู้ป่วยติดเชื้อแต่อาการไม่มากไม่รุนแรง ก็จะไม่ส่งเข้าโรงพยาบาลหลัก ส่งเข้ามาที่โรงพยาบาลสนามได้เลยค่ะ